สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป เพื่อนๆเจอไหมครับแบบนี้ครับ เขาจะเขียนบอกว่า ในการชำระเงินคืนโปรดเลือกวิธีการชำระเงินที่ถูกต้อง อันนี้ถ้าเข้าไปใน Google AdSense นะครับ เขาจะขึ้นแถบสีแดงแบบนี้ครับ ก็คือให้เราเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปที่ Google Chrome ครับ จะมีวิธีการแก้ไขยังไงมาดูครับ เข้า Google Chrome แล้วแตะค้นหาครับ ค้นหาคำว่า google.com/adsense นะครับ google.com/adsense จากนั้นก็แตะค้นหาครับ เข้าสู่หน้านี้ครับ googleadsense.com อันนี้ก็เป็นหน้าแรกของ googleadsense.com ครับ ก็แถบสีแดงข้างบนเขาจะเขียนว่า การชำระเงินของคุณถูกระงับไว้ชั่วคราวจำเป็นต้องดำเนินการให้ชำระเงินได้ก็คือว่าเราไม่สามารถรับเงินได้นะครับ เรามีวิธีการแก้ไขดังต่อไปนี้ครับ แตะไปที่คำว่าการทำงานครับ ในแถบสีน้ำเงินนี้ครับ แตะเข้าไปรอสักครู่ครับ ก็เข้าสู่หน้านี้ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแถบสีแดง แล้วแตะไปที่แถบสีแดงครับ เมื่อแตะไปที่แถบสีแดงแล้วครับ แล้วก็จะปรากฏครับประมาณนี้ครับ ก็เป็นการชำระเงิน วิธีการชำระเงินนะครับ แล้วก็ได้ทำการใส่เลขบัญชี ชื่อบัญชี เลขบัญชีธนาคารที่เรากรอกครับ ก็คือประมาณนี้ครับ เมื่อกรอกชื่อของเราครับ แล้วก็ชื่อบัญชีธนาคาร สวิฟบิกประมาณนี้ครับ หมายเลขบัญชีธนาคารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แตะคำว่าส่งครับ เมื่อแตะคำว่าส่งแล้วก็จะขึ้นตัวนี้ครับขึ้นมาเลยมาบอกว่าตัวนี้ครับ แล้วเราก็ลืมนะครับ ลืมตัวนี้ครับ ลืมแตะไปที่คำว่าไม่มีครับ ไม่มีเห็นไหมครับคำว่าไม่มี เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ เขาก็จะบอกว่าวิธีการชำระเงินหลักครับ วิธีการชำระเงินหลักตัวนี้แหละครับ เราลืมแตะเข้าไปครับ เมื่อแตะแล้วครับ เราก็จะเห็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีอีเมลขึ้นมาครับ เมื่ออีเมลขึ้นมาแตะไปที่อีเมลครับ เข้าสู่ Partner ครับ Partner ของ Google AdSense ครับวิธีการชำระเงินหลักมีการเปลี่ยนแปลง วิธีการชำระเงินหลักมีการเปลี่ยนแปลง ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนนี้นะครับเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆครับแค่เราลืมใส่คำว่า แตะไปที่คำว่าไม่มีแล้วก็ใส่วิธีการชำระเงินหลักแค่นี้แหละครับ จากนั้นเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรา อีเมลก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆครับวิธีการชำระเงินหลัก ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบครับว่า เราแก้ไขได้จริงหรือไม่เข้าไปที่ Google Chrome แล้วแตะไปที่ google.com/adsense ครับ เข้าไปที่หน้าแรกของ AdSense ครับ มาเข้าไปแล้วครับเห็นไหมครับ แถบสีแดงหายไปแล้วครับ ก็ปรากฏว่าเราทำถูกต้องแล้วครับ ก็รอรับเงินรายได้จาก YouTube เข้าไปครับ แตะไปที่ขีด3ขีดแล้วก็แตะไปที่การชำระเงิน แตะไปที่ช่องว่างครับ ช่องว่างเห็นไหมครับช่องว่างเล็กๆแตะเข้าไป ก็จะขึ้นรายได้ของเราครับ ก็คือ มาที่ ช่องทาง รับการชำระเงินของคุณ ช่องทางรับการชำระเงินของคุณ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับตัวนี้เลย ทางรายได้ของ YouTube ก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารเราประมาณนี้ครับ